สวยมากครับ ไปไหนแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ VIP ครับ โอ้เบาะก็สวยเหมือนกันนะ เบาะสวยเหมือนกัน นะครับ เบาะสวยเหมือนกัน นะ ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเว้นที่ไว้สำหรับเป็นประตูฉุกเฉินนะ อ้าวไฟมาแล้วครับไฟมาแล้วครับ ไฟมาแล้วครับเปิดประตูเปิดแล้วใช่ไหม โอเคโอเคครับผม ภายในสวยๆครับมีไฟเทคเรียบร้อยนะ
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดเลย เปิดเลย
ไฟเพดานก็สวยครับ
เปิดเลยเปิดเลย จะลาเปิดไม่ได้
สแคเนียนะ อาบังทัวร์พร้อมเบอร์โทร ขอบคุณทีมงานวันนี้เนี่ย ผ้าม่านก็สวยๆระยะ นะครับ ไปดู control พวงมาลัยเนี่ย สแกนเนียครับผม อย่าไปดูห้องขอบพครนะห้องนอนพครนะ อันนี้สำคัญมากนะเป็น Wi-Fi นะครับ จุดกระจายสัญญาณสำหรับ ผู้โดยสารของเรานะครับ นี่เป็นชุดเมคเครื่องเสียงทั้งหลายเลยนะครับก็มีความจำเป็นนะครับ เอา เราไปเอารองเท้า ไปเอารองเท้า กับข้าวมาแล้ว เอาไปดูคันต่อไป ทั้งหมด5คันนะ คันนี้ผมถ่ายแล้วเมื่อวานนะ ถ่ายแล้วเมื่อวาน เป็น คันที่มีเบาะสวยมาก นะครับ เกียร์ออโต้นะทั้งหมดเป็นมาตรฐาน4ขอม4ขอทั้งหมด นะครับคลิปยาวๆ ทีมงานพนักงานบอกว่า ครั้งนี้ในรอบหลายปีนะที่ รวมตัวไปด้วยกันพร้อมกันทั้ง4คันนะครับภายในก็สวยมากคันนี้ผมชอบเบาะสีเบาะสวยจริงๆสีม่วง และก็สีแดงเลือดหมู นะครับ สวยครับสวยสวยมาก ทีมนี้ทีมพัทลุงทั้งหมด สำเนียงนะ ไปดูคันข้างหน้า อีกคันครับ375คันนี้น่าจะเป็นคันล่าสุด เป็นรถที่ต่อมาจากอู่มีแสงนะครับ นั่นนะสัญลักษณ์ นี่เป็นข้อสังเกตนะครับเผื่อว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ารถแต่ละคันเนี่ยอู่ต่อมาจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เหมือนคันนี้ ต่อมาจากอู่มีแสงนี่คือสัญลักษณ์นะครับเหมือนบางคันจะต่อมาจากอู่เชิดชัย อู่นู้นนี่นั่นนะเยอะแยะมากมาย เหลืออีกคันครับเหลืออีกคันไป ดู คันนี้ อ้าว นี่บันไดฝั่งซ้ายนะ ไปดูหน่อย โอเคครับก็ โดยรวมแล้วถือว่าเป็น อะไรที่สวยมากๆครับ รู้สึกจะช็อตแล้ว